สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ คณะกรรมการงานส่งเสริมประชาธิปไตย มีเรื่องมาบอกให้ทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานนักเรียนคนใหม่ค่ะ จากเดิมเราให้สมัครประธานทุกคน และเมื่อเลือกตั้งประธานได้แล้ว ผู้ที่เหลือจะเป็นคณะกรรมการช่วยกันทำงาน แต่ตอนนี้งานส่งเสริมประชาธิปไตย ได้มีมติออกมาแล้วว่า เราจะเปลี่ยนวิธีการเลือกใหม่ โดยให้จัดเป็นกลุ่มคณะทำงานเลย มีประธาน รองประธาน และผู้ดำเนินการหน้าที่อื่นๆในกลุ่ม ใครชอบประธานนักเรียนคนไหน ก็จะได้คณะกรรมการในชุดนั้น มาปฏิบัติงานด้วย ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ประเทศต่างๆใช้ ในการเลือกผู้นำระดับสูง ในสาขาต่างๆ เป็นการจำลองให้นักเรียนของเรา ได้รู้ถึงระบบการเลือกตั้งของประเทศ ซึ่งนักเรียนจะได้พบเจอต่อไปในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้น ในการเลือกประธานนักเรียนครั้งนี้ ขอให้นักเรียนเลือกบุคคลที่นักเรียนเนี่ยมั่นใจว่า จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ประธานนักเรียนได้ดี มีประโยชน์ต่อโรงเรียน และนักเรียนโดยรวม ขอให้เลือกได้ประธานนักเรียน และคณะกรรมการที่ดีค่ะ กำหนดการเลือกตั้งประธานนักเรียน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ จะเป็นการลงคะแนนเสียงผ่านระบบ Google Form และเปลี่ยนรูปแบบการสมัครเป็นกลุ่ม แค่สองกลุ่มแข่งขันกันเท่านั้น โดยแต่ละกลุ่มมีสมาชิก แปด คน คือปัญญาสองคน หูม หนึ่งถึงสาม สองคน และม สี่ถึงหก สี่คน ที่มีการแต่งตั้งประธาน รองประธาน กรรมการและเลขา และเสนอนโยบาย สาม ข้อที่ทำได้จริงเท่านั้น เมื่อทุกคนลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้ว กลุ่มไหนได้รับคะแนนเสียงมากที่สุด จะมีสิทธิ์จัดตั้งนโยบาย โดยหัวหน้ากลุ่มจะเป็นประธานนักเรียน รองประธานนักเรียน เลขา และกรรมการ ที่สำคัญคือกลุ่มได้คะแนนน้อยกว่า จะร่วมกันเป็นคณะกรรมการนักเรียนด้วย เพื่อช่วยในการพัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ